ขอเชิญทุกท่านกล่าวคำว่าสาธุอีกครั้งนะคะสามครั้งพร้อมกันค่ะ
ค่ะลำดับนี้นะคะเราจะมีผู้แทนจากนักศึกษาในรุ่นห้าสิบสอง นะคะเป็นผู้แทนในการถวายดอกไม้ธูปเทียนแพ
สาธุ สา ธุ
แด่องค์พระแก้วที่ห้องนี้นะคะก็มีคุณสาธิกิรติแสงพุทธและคุณจุฑารัตน์จีนจันยาค่ะเรียนเชิญทั้งสองท่านเป็นผู้แทนในการถวายธูปเทียนแพและดอกไม้นะคะที่หน้าพระแก้วค่ะขอให้ท่านพนมมือนะคะ
สา ค่ะ ค่ะ นี้นะคะท่านประธานพิธีนะคะท่านพระราชปัญญาวชิโรดมท่านได้เข้ามาสู่ใน พิธีการแล้วนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นนะคะเพื่อเป็นการถวายความต้อนรับพระอาจารย์เจ้าค่ะ ซึ่งท่านพระราชปัญญาวชิโรดมท่านจะได้เมตตาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะคะแล้วเราจะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยตามพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ ทุกท่านประนมมือขึ้นนะคะ
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ กราบนมัสการพระอาจารย์ ค่ะพิธีการลำดับ
เรียน เรียนเชิญอาจารย์
ถัดไปนะคะจะใครขอเรียนเชิญท่านอาจารย์มงคลล่าหา
กรชยาทัศนาสุวรรณนะคะ
นะคะจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้ารูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม
เพื่อถวายพวงมาลัยหน้ารูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมเจ้าค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ เชิญทุกท่านกล่าวคำว่าสาธุพร้อมกันสามครั้งนะคะ สา
สา
ธุ
ธุ
สาธุ
สา ธุ
สาธุ
สา ธุ
อนุโม
อนุโม
ทามิ
ทามิ
ค่ะขอเชิญทุกท่านนั่งลงนะคะ ค่ะและในลำดับถัดไปนะคะจะขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์พนิดามาประเสริฐนะคะ ถวายพวงมาลัยหน้ารูปเหมือนท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรค่ะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ ค่ะเชิญทุกท่านกล่าวคำว่าสาธุพร้อมกันอีกครั้งนะคะสามครั้งค่ะสาธุ สาธุสาธุ อนุโมทามิ ค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะจะใครขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ถกล อมฤคโชคนะคะท่านเป็นรองประธานอนุกรรมการหลักสูตรครูสมาธิและหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิฝ่ายบริหารนะคะท่านจะได้เมตตามากล่าวรายงานค่ะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ
กราบนมัสการ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระราชปัญญาวชิโรดม เจ้าอาวาสวัดเทพ เจติยาจารย์ จังหวัดเชียงใหม่ กรรมการมูลนิธิสถาบันพลังจิตานุภาพ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ประธานพิธี กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูป เรียนท่านอาจารย์มงคล ล่าหา ประธานคณะกรรมการหลักสูตร ครูสมาธิและหลักสูตร วิทันตสาสมาธิ ประธานพิธีฝ่าย ฆราวาส ท่านคณะกรรมการ คณะผู้บริหารสาขา คณาจารย์ คณะพี่เลี้ยง และนักศึกษาหลักสูตรครูสมาธิ ทั้งที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ และสาขาทั่วประเทศ กระผมนายถกล อมฤคโชค รองประธานคณะอนุกรรมการหลักสูตรครูสมาธิ และหลักสูตรวิทยาศาสตร์สมาธิ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะกรรมการ คณาจารย์ คณะพี่เลี้ยง และนักศึกษาหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ ห้าสิบสอง ทวิปัญญาสโม วิริยะมงคล ความเพียรนำไปสู่ความเจริญ รู้สึกปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระราชปัญญาวชิโรดม เมตตามาเป็นประธาน ในพิธีปฐมนิเทศและมอบตัวเป็นศิษย์ของนักศึกษาหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ ห้าสิบสอง ในครั้งนี้ ในการศึกษาหลักสูตรครูสมาธิครั้งนี้ ได้กำหนดแนวทางการเรียนการสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ตามหลักสูตรที่ได้กำหนดไว้ตามวัตถุประสงค์ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ โดยกำหนดให้มีการเรียนภาคทฤษฎีเกี่ยวกับจุดประสงค์ และพื้นฐานการทำสมาธิ การบริกรรม ฌาน ญาณ วิปัสสนา และการเรียนภาคปฏิบัติ คือ ปฏิบัติเดินจงกรม นั่งสมาธิ ทำวัดเช้าและทำวัดเย็น ตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร รวมระยะเวลา หก เดือน โดยมีสาขาที่ขอเปิดทำการเรียนการสอนในรุ่นนี้จำนวน สองร้อยยี่สิบห้า สาขา มีนักศึกษาลงทะเบียนเรียนตามหลักสูตรจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสาม คน ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติสัมมาสมาธิตามหลักสูตร อันเป็นการสะสมพลังจิต สร้างคุณธรรมอย่างน้อย สาม ประการได้แก่ เป็นผู้ที่มีเหตุผล มีความรับผิดชอบสูง และมีความเมตตา นำไปสู่สันติสุข สันติภาพยิ่งขึ้นต่อไป บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว จึงขอกราบอาราธนา ท่านเจ้าคุณอาจารย์ประธานในพิธี ได้โปรดเมตตา ประกอบพิธีปฐมนิเทศ และมอบตัวเป็นศิษย์ ตามลำดับ ที่พิธีกร จะได้ดำเนินการต่อไป กราบนมัสการด้วยความเคารพครับ
ระหว่างนี้นะคะก็จะมีท่านเจ้าหน้าที่ของเรานะคะแจกดอกบัวนะคะท่านละหนึ่งชุดนะคะ
ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์สกลอมฤคโชคเป็นอย่างสูงนะคะ
เพื่อเราจะมอบตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์หลวงพ่อด้วยกันค่ะ
ที่ได้เมตตามากล่าว รายงานให้ทราบถึงจำนวนของสาขาที่เปิดเรียนหลักสูตรครูสมาธิในรุ่นที่ ห้าสิบสอง นี้ทั่วประเทศนะคะ สองร้อยยี่สิบห้า สาขา และทุกท่านก็มีเพื่อนร่วมรุ่นนะคะจำนวน เจ็ดพัน แปดร้อยสี่สิบสาม คนนะคะทั่วประเทศค่ะ และก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการถัดไปนะคะจะขออนุญาตแนะนำอนุกรรมการนะคะแล้วก็ท่านผู้ดูแลสาขาเพิ่มเติมนะคะเนื่องจากว่าได้แนะนำไปแล้วในช่วงต้นบางส่วนนะคะจะขออนุญาต แนะนำท่านอนุกรรมการหลักสูตรนะคะครูสมาธิและหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิค่ะ ค่ะท่านแรกนะคะ
ค่ะ ดอกไม้ธูปเทียนที่ได้รับไปนะคะหลังจากที่เสร็จพิธีถวายตัวเป็นศิษย์แล้วเรานำกลับไปบูชาที่บ้านต่อได้นะคะ
ท่านอาจารย์มงคลล่าหาค่ะท่านเป็นประธานอนุกรรมการหลักสูตรครูสมาธิและหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิค่ะ และท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้ดูแลสาขาสถาบันพลังจิตานุภาพสาขาสามสิบเอ็ด
แล้วก็เดี๋ยวจะมี ท่านนักศึกษาครูสมาธิรุ่นห้าสิบสองนะคะซึ่งจะเป็นตัวแทนของทุกๆท่านนะคะ
นะคะ ค่ะท่านถัดไปนะคะท่านอาจารย์พานุพันธ์กิตพานิชนะคะ
ได้แก่คุณประเรศอัธวิพัฒน์นะคะแล้วก็คุณนิสรามนโภคินธีรวัฒน์
รองประธานฝ่ายวิชาการค่ะ
ก็จะเป็นตัวแทนนะคะ
ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ดูแลสาขาวัดธรรมมงคลด้วยค่ะ ค่ะและท่านอาจารย์พกลอมฤคโชคนะคะที่มากล่าวรายงานไปเมื่อสักครู่นี้
ถวายพานดอกไม้และพานธูปเทียนแพนะคะเดี๋ยวสาขาเราก็จะทำไปพร้อมๆกับ
นะคะท่านก็เป็นหนึ่งใน
ทางวัดธรรมมงคลนะคะ
อนุกรรมการหลักสูตรครูสมาธิและหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิค่ะ ท่านอาจารย์นฤมลสังควัฒน์ค่ะอนุกรรมการหลักสูตรครูสมาธิและหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิค่ะ ท่านอาจารย์สาธิตาชูติการค่ะท่านเป็นอนุกรรมการนะคะอีกท่านหนึ่งแล้วก็เป็นผู้ดูแลสาขานะคะหนึ่งสี่เก้านะคะอื้อจือเหลียงด้วยนะคะ
ค่ะ ของคุณประเรศหนึ่งพานแล้วก็คุณนิสรามนหนึ่งพานนะเจ้าค่ะ
ท่านอาจารย์กฤษกรราชธานีนะคะท่านเป็นอนุกรรมการและดำรงตำแหน่งผู้ดูแลสาขาสองห้าแปดค่ะวัดวิปัสสนาดงเย็นนะคะ และท่านอาจารย์กนกทิพย์ทองวีรประเสริฐค่ะอนุกรรมการหลักสูตรครูสมาธิและหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิค่ะ
เราจะ ถวายไปพร้อมๆกับสาขาวัดธรรมมงคลค่ะ
ท่านถัดไปนะคะท่านอาจารย์ไกรรัตน์ตรีสัตยพันธ์นะคะท่านเป็นอนุกรรมการหลักสูตรครูสมาธิและหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิและดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาสถาบันพลังจิตานุภาพสาขาสิบเจ็ดวัดป่าหลวงจังหวัดอุดรธานีค่ะถัดไปนะคะท่านอาจารย์ศรีสุการนะคะบินทาประสิทธิ์นะคะท่านเป็นผู้ช่วยผู้ดูแลสาขาสามศูนย์สามกระทรวงสาธารณสุขค่ะและท่านสุดท้ายนะคะท่านอาจารย์ปุณรัตน์ พรเฉลิมรัตน์นะคะอนุกรรมการหลักสูตรครูสมาธิและหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิค่ะ ค่ะและสุดท้ายจริงๆนะคะพิธีกรเองค่ะอาจารย์คัทริยาวรปัญญาค่ะอนุกรรมการหลักสูตรครูสมาธิและหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิค่ะ ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะจะใคร่ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์มงคลนะคะลาหานะคะประธานอนุกรรมการหลักสูตรครูสมาธิและหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิประธานพิธีฝ่ายฆราวาสนะคะจะได้เมตตามากล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะคะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดม พระอาจารย์สุพลขันติพโล เจ้าอาวาสวัดเทพเจติยาจารย์กรรมการมูลนิธิสถาบันพลังจิตานุภาพหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรประธานพิธีในวันนี้ครับ กราบนมัสการพระพระอาจารย์ทุกรูป ท่านประธานคณะอนุกรรมการทุกคณะนะครับวันนี้ต้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งท่านให้เกียรติมาร่วมเยอะเหลือเกินนะครับ แล้วก็เรียนท่านคณะอนุกรรมการ ทุกคณะนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธี และเป็นการให้เกียรติต่อนักศึกษา ทุกท่านทั่วประเทศนะครับ เรียนท่านผู้ดูแลสถาบันพลังจิตานุภาพ ท่านผู้ช่วยผู้ดูแลสาขา คณาจารย์และ พี่เลี้ยงตลอดจนนักศึกษาหลักสูตรครูสมาธิ รุ่นที่ห้าสิบสอง ทั้งที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ และที่ทำการสาขาทั่วประเทศนะครับ เดิมทีนั้นวันนี้เนี่ยประธานพิธีฝ่ายฆราวาส เป็นท่านดอกเตอร์สิริทัศน์โรจนพฤกษ์ นะครับบังเอิญท่านติดภารกิจด่วน ท่านก็เลยได้กรุณามอบหมายให้อาจารย์ผู้ใหญ่ในมูลนิธิ เป็นลำดับนะครับแต่หลายท่านก็ติดภารกิจ มาถึงท่านอาจารย์ดาวน้อยสุทธินิพาพันธ์ นะครับรองเลขาธิการมูลนิธิและก็ประธาน คณะกรรมการบริหารหลักสูตรท่านก็ติดภารกิจด่วน ล่าสุดวันนี้ท่านก็เลยมอบหมายให้ผม ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นประธาน ในพิธีฝ่ายฆราวาสในวันนี้แทนนะครับ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกเขินๆอยู่นะครับ <laughs> แต่ก็อย่างไรเสียก็จะขออนุญาตได้ ทำหน้าที่ นะครับเต็มความสามารถตามที่ท่านผู้ใหญ่ท่านได้เมตตามอบภารกิจอันสำคัญนี้ให้ ทุกท่านครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่สำคัญ อีกวันหนึ่งของทุกท่าน นะครับสำหรับนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ห้าสิบสอง ที่ตัดสินใจลงทะเบียนเรียนใน หลักสูตรนี้ท่านถือท่านคือผู้ที่โชคดี โชคดีอย่างไรครับประการที่หนึ่งอย่างที่ท่านพิธีกรท่านอาจารย์แคทริยาได้เรียนพวกเราไปในตอนต้นท่านได้เรียนหลักสูตรสมาธิที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหลักสูตรสมาธิไฮเทค ทำไมถึงบอกว่าไฮเทค เพราะพระอาจารย์หลวงพ่อใช้คำว่าเป็นการย่นระยะเวลาการเรียน นี่คือไฮเทค เพราะว่ากว่าแต่ที่พระอาจารย์หลวงพ่อจะรู้ สิ่งที่นำมาสอนพวกเราทั้งหมดเนี่ยท่านต้องใช้เวลากว่าหกสิบ ห้าสิบถึงหกสิบปี นับตั้งแต่ได้สมาธิครั้งแรกกับหลวงปู่กงมาตอนอายุสิบสาม จากนั้นมาเนี่ยก็ยาว ก็คือท่านก็ไป อุปถากรับใช้หลวงปู่กงมาอยู่แปดปี เพียงแค่คำว่าใครคือผู้รู้ต้องใช้เวลาแปดปีถึงจะได้ คณะเราเนี่ยน่าจะเรียนไม่กี่วัน ก็จะได้คำว่าใครคือผู้รู้แล้ว นี่คือย่นจากแปดปีพระอาจารย์หลวงพ่อเหลือแค่ไม่กี่วันเราก็จะได้คำคำนี้ไปเดี๋ยวจะมีอาจารย์มาสอนพวกเรา หลังจากนั้นพระอาจารย์หลวงพ่อ ก็ได้ไปเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น อยู่สี่ปีเป็นพระอุปถากใกล้ชิด แม้กระทั่งวันที่พระอาจารย์หลวงพ่อเดินธุดงค์กับพระอาจารย์หลวงปู่กงมาจากจันทบุรี ไปที่สกลนครเพื่อฝากตัวรับใช้เป็นศิษย์อุปถากใกล้ชิดนั้นเนี่ย หลวงปู่มั่นท่านทราบด้วยวาระจิตว่า หลวงปู่กงมากับพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังเราจะไปพบท่านท่านก็มายืนคอยต้อนรับที่หน้าวัดนั่นคือการพบหลวงปู่มั่นครั้งแรกซึ่งเราจะได้ฟังในเทปบรรยายในในช่วงที่เราเรียน เป็นเป็นเหตุการณ์ที่น่าประทับใจมาก และน่าจะเป็นเหตุการณ์นั้นกระมังที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านได้เคยพูดตั้งแต่ตอนที่ท่านยังดำรงธาตุขันธ์ว่า ลูกศิษย์เราทุกคน ที่สมัครเรียนไม่ว่าหลักสูตรครูสมาธิหรือหลักสูตรใดๆคือบุคคลสำคัญ ไม่ว่าจะอยู่ที่สาขาใดท่านคือบุคคลสำคัญของพระอาจารย์หลวงพ่อ เพราะฉะนั้นท่านผู้ดูแลสาขาก็ดีท่านผู้ช่วยคณาจารย์พี่เลี้ยงจะต้อนรับท่านเสมือนหนึ่งท่านเป็นแขกบุคคลสำคัญของพระอาจารย์หลวงพ่อนี่คือน่าจะเป็นปฐมเหตุ สิ่งที่ท่านน่าจะได้ประทับใจสัมผัสได้ทุกสาขาเวลานี้ นะครับนี่คือความโชคดีข้อที่หนึ่ง ความโชคดีข้อที่สองอย่างที่คณะเราได้ฟังใน เทปสัมโมทนียกถาที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้เมตตา กล่าวกับพวกเราผ่านไปเมื่อสักครู่ นี่คือหัวใจเลยนะครับ การทำสมาธินี่คือหัวใจ เรียกว่าทางลัดในการสร้างบุญสร้างกุศล นะครับทำเพียงไม่กี่ครั้งไม่กี่ครา แต่จะสร้างมหากุศลยิ่งใหญ่ เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ ให้จิตใจของเราเนี่ยเป็นสมาธิ อย่างที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้กล่าวว่า เราเริ่มจากเนี่ยจิตใจเรามี อารมณ์เยอะแยะมากมาย เราบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ ก็จะลดอารมณ์ลง เหลืออารมณ์เดียวคือพุทโธ เมื่อจิตนิ่งเป็นสมาธิก็จะสร้างพลังจิตขึ้นอย่างอัตโนมัติ แล้วพลังจิตที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะสะสมที่ดวงจิตของท่านติดตนตามตัวไปทุกภพทุกชาติ และเป็นพลังที่เรียกว่าเป็นพลังมหากุศลยิ่งใหญ่ สามารถที่จะใช้ได้ทั้งภพนี้ชาตินี้และภพหน้าชาติหน้า ขออนุญาตเอ่ยถึงท่านดรศิริทัศน์โรจนพฤกษ์ ท่านได้เคยกรุณาเล่าอยู่บ่อยครั้งว่าท่านได้กราบเรียนถามพระอาจารย์หลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับ พลังจิตที่สะสมแล้วเนี่ยนำไปใช้กับทางโลกได้หรือไม่ พระอาจารย์หลวงพ่อก็ตอบว่าได้ ขออย่างเดียวอย่าใช้ในมิจฉาสมาอย่านำไปใช้ในเรื่องของ มิจฉาสมาธิในทางที่ผิดก็คือ โลกเรียกอะไรอะไร ที่ที่ทางที่ผิดนะครับ แต่ถ้าเอาไปใช้ในทาง ธุรกิจการงานครอบครัวและให้โลกมีความสุขใช้ได้ ท่านอาจารย์ดรสิทัศน์ก็บอกว่าใช้ง่ายนิดเดียว ทดสอบวันละจิตก่อนว่าใช้การได้หรือยัง นะครับ ท่านบอกว่า ก่อนนอนให้บอกจิตตัวเองว่าจะตื่นตีสี่หรือตีห้าก็ตามแต่ไม่ต้องตั้งโทรศัพท์ ไม่ต้องตั้งนาฬิกา บอกตัวบอกจิตให้ชัดว่าตื่นตีสี่ถ้าตื่นขึ้นมาได้ตีสี่ปั๊บตามที่เราตั้งจิตไว้เนี่ยแสดงว่าจิตท่านใช้ได้แล้ว พลังจิตท่านใช้ได้แล้ว ถึงเวลานั้นนะท่านสามารถที่จะใช้การของพลังจิตได้เลย กำหนดจิตให้เป็นสมาธิอธิษฐานชัดๆว่าท่านประสงค์สิ่งใดให้สำเร็จสิ่งนั้นจะสำเร็จวิธีเนี่ยถือว่าเป็นวิธีของเทวดานะครับเทวดาเนี่ยนึกสิ่งนึกสิ่งใดก็จะสำเร็จโดยพลัน ไม่ต้องลงมือทำนี่คือท่านสะสมพลังจิตไปเรื่อยๆจิตท่านจะมีเมตตามีความเยือกเย็นมีความสงบเพราะนั้นก็ถือว่า สะสมเพื่อเป็นเทวดาเดินดินกันเลยทีเดียว ท่านปรารถนาสิ่งใดก็ใช้วิธีแบบนี้อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างท่านดรศิริทัศน์ท่านได้กรุณาเล่าผมก็รู้สึกประทับใจ นะครับก็นำมาฝากคณะนักศึกษาทุกท่านเป็นปฐม ประการต่อมานะครับหลักสูตรที่ท่านจะเรียนนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรที่พิเศษ เราไม่ได้เรียนเฉพาะทฤษฎีพระอาจารย์หลวงพ่อให้ความสำคัญในเรื่องของการปฏิบัติด้วย หลักสูตรของเรานี่หกเดือนก็จริงแต่ว่าถ้าคิดเป็นชั่วโมงก็คือทฤษฎีหนึ่งร้อยชั่วโมง ปฏิบัติหนึ่งร้อยชั่วโมงพระอาจารย์หลวงพ่อให้ความสำคัญเท่าๆกัน ท่านเรียนไปด้วยปฏิบัติไปด้วยผลแห่งการปฏิบัติจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน สิ่งที่ได้สัมผัสในหลายๆสาขา มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเรียนหลายท่าน นะครับต้องเข้าใจว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในตอนที่ทำงานก็ต้องขออนุญาต เรียนว่าบางทีมันมีอีโก้โดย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 ธรรมชาติ แต่เมื่อมาเรียนสมาธิแล้วเนี่ยสิ่งที่พระอาจารย์หลวงพ่อสอนให้พวกเราทำเนี่ยพลังจิตนี่จะไปเปลี่ยนความเป็นอีโก้ให้ลดลงมีความเมตตามาแทน สามารถที่จะยกมืออนุโมทนาสาธุสาธุกับนักศึกษาที่เป็นบุคคลทั่วไปได้อย่างสนิทใจอย่างนี้เป็นต้นจะเห็นภาพเหล่านี้ทุกสาขาเวลานักศึกษากลับบ้าน ตั้งแต่ผู้ดูแลสาขาผู้ช่วยคณะพี่เลี้ยงมายืนตั้งแถวอนุโมทนาสาธุพรุ่งนี้มาสะสมบุญร่วมกันต่อนะคะนะครับ เราจะเกิดเห็นภาพอย่างนี้ทุกสาขานี่คือความประทับใจที่นักศึกษาจะได้รับทุกสาขาทั่วประเทศ มันเกิดขึ้นแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปีผ่านมาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าสถาบันพลังจิตานุภาพที่พระอาจารย์หลวงพ่อมุ่งมั่นตั้งขึ้น ได้สำเร็จผลก็คือผู้ปฏิบัติได้เห็นผลทางจิตเกิดเมตตา เกิดความมีเหตุผล นะครับเกิดความรับผิดชอบอย่างที่ท่านอาจารย์ทกลได้กล่าวไปตอนต้นเพราะฉะนั้นก็ถือว่าท่านได้โชคดี นะครับนี่คือหลักสูตรและนอกจากนี้นั้นเนี่ยทางมูลนิธิ นะครับเป็นนโยบายเลยว่า ก็จะช่วยให้นักศึกษาได้จบมากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าระยะเวลาหกเดือนเนี่ยอาจจะดูเหมือนยาวนานแต่พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าเป็นมัชฌิมา มัชฌิมาคือทางพอดี หกเดือนเนี่ยท่านบอกว่าเหมาะสมแล้วและในการทำสมาธิแต่ละครั้งท่านบอกเอาแค่สามสิบนาทีก็พอถ้าเกินนั้นจิตจะลงสู่ฌานลึกอาจจะเป็นมิจฉาได้ง่ายๆท่านบอกเอาเพียงสามสิบนาทีแต่วันหนึ่งจะทำสักกี่รอบก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อครบหกเดือนผมเชื่อว่าที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านคงว วิจัยมาเรียบร้อยศัพท์สมัยเรียกว่าวิจัย ผ่านกระบวนการวิจัยของพระอาจารย์หลวงพ่อหกเดือนหลังจากผ่านไปจะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจไปในทางที่ดีชีวิตท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอน นะครับในส่วนของมูลนิธิสถาบันพลังจิตานุภาพเวลานี้ก็มอบนโยบายผ่านมาทางคณะอนุกรรมการหลักสูตรครูสมาธิ นะครับได้ช่วยให้นักศึกษาได้จบมากยิ่งขึ้นอย่างสมัยก่อนพระอาจารย์หลวงพ่อก็วางหลักไว้ว่าท่านก็เข้าใจลูกศิษย์นะบางท่านอาจจะมีภารกิจบ้างอาจจะขาดเรียนอยู่บ้างท่านก็เมตตาบอกขาดได้ไม่เป็นไรแต่ว่าให้ทำการบ้านมาส่งนะ ไปเดินจงกรมไปนั่งสมาธิที่บ้านแล้วบันทึกเวลานี้มาส่งก็แทนวันที่เราขาดได้นี่คือเป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะวันนี้อนุกรรมการหลักสูตรครูสมาธิก็คิดที่จะหาทางสนับสนุนให้นักศึกษาได้จบมากยิ่งขึ้นก็ให้มีการ เรียนต่างสาขาได้ เรียนเสริมได้ถ้าขาดที่สาขาเราไปเรียนเสริมที่ต่างสาขาได้ และณเวลานี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่รุ่นที่แล้วเป็นต้นมามีเรียนเสริมพิเศษก็คือ จัดให้เรียนเสริมพิเศษอีกหนึ่งหัวข้อในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ อย่างนี้เป็นต้น มีเรียนต่างสาขา มีเรียนเสริมและเรียนเสริมพิเศษ และมากไปกว่านั้นบางพื้นที่อย่างเวลานี้ที่เชียงรายประสบอุบัติเหตุในเรื่องของวาตภัย มาเรียนไม่ได้ ที่สาขาก็เรียนไป เราก็ใช้ระบบเรียกว่าระบบไฮบริด เรียนควบคู่ขนานไปกับที่สาขา ที่สาขาอาจารย์บรรยายเราก็นั่งอยู่ที่บ้านหรือนั่งอยู่ที่ทำงานเรียนไปพร้อมๆกัน ปฏิบัติไปพร้อมๆกัน พร้อมๆกัน ก็เท่ากับว่าเราเรียนปกติ นี่คือกระบวนการที่เป็นนโยบายของทางมูลนิธิผ่านมาทางอนุ เพื่อที่จะสนับสนุนให้นักศึกษาได้มีโอกาสเรียนไปพร้อมๆเพื่อน และจบไปพร้อมๆกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือความปรารถนาดีความมุ่งมั่นของพระอาจารย์หลวงพ่อที่อยากจะส่งเสริมสนับสนุนให้คนทั้งโลกไม่ใช่เฉพาะเราในประเทศไทย พระอาจารย์หลวงพ่อปรารถนาให้คนทั้งโลกได้มีความสุขด้วยสมาธิ ปณิธานนี้ท่านเกิดตั้งแต่อายุสิบสาม ท่านบอกว่าได้สมาธิครั้งแรกตอนอยู่กับหลวงปู่กงมา โดยบังเอิญพอได้สมาธิในจิตท่านออกจากร่างและมีความสุขพิเศษตั้งแต่สองทุ่มยันเที่ยงคืน ท่านเข้าร่างได้เนี่ยนะเราฟังดูแล้วในประวัติท่านเมื่อสักครู่ ท่านก็อธิษฐานจิตนึกอุทานเลยว่าคุณของพระศาสนามีเพียงนี้เชียวหรือ เราจะทำอย่างไรให้คนทั้งโลกได้รับสัมผัสเหมือนที่เราได้รับ นั่นคือปณิธานแรกและจะเป็นมุ่งมั่นสร้างสถาบันให้พวกเรา และวันนี้ได้พิสูจน์แล้ว ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ปีผ่านมา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานอกจากพระอาจารย์หลวงพ่อทุ่มเทแล้วพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่ทุ่มเทไม่น้อยไปกว่าพระอาจารย์หลวงพ่อก็คือว่าท่านพระอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดมประธานพิธีของพวกเราซึ่งนั่งอยู่บริเวณด้านหน้าพิธีแห่งนี้ พระอาจารย์หลวงพ่อสอนที่เมืองไทยในสามปี ท่านก็เสียสละบินไปสอนที่แคนาดาเหน็บหนาวสี่สิบกว่าองศา ด้วยความยากลำบาก แต่ภาระธุระทั้งหมดที่ประเทศไทยท่านได้มอบให้ท่านพระอาจารย์พระครูท่านท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวิโรดมวชิโรดมได้สานต่อสอนสมาธิ จากวัดธรรมมงคลที่เดียวขยายสาขาหนึ่ง สอง สามยาวมาถึงทุกวันนี้สามร้อยสิบเอ็ดสาขานะครับ พระอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดมก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่สนองงานพระอาจารย์หลวงพ่อและขยายสาขาไปทั่วประเทศ และนอกจากนั้นผู้ดูแลสาขาคณะกรรมการคณะอนุกรรมการตลอดจนลูกศิษย์ทั่วประเทศก็ได้รับสัมผัสนะครับ ว่าความมุ่งมั่นของพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยทำให้คนได้รับประโยชน์ พวกเราก็ได้รับประโยชน์ ก็เลยเขาเรียกว่าเมตตาตนและเมตตาผู้อื่น พระอาจารย์สอนให้พวกเราเมตตาคนเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเป็นคณะทำงานด้วยจิตอาสานะครับ เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณและอนุโมทนาสาธุกับคณะอนุกรรมการทุกท่านนะครับ กับคณะผู้ดูแลสาขา กับผู้ช่วย กับคณาจารย์ คณะพี่เลี้ยงทุกท่านทุกสาขาที่เสียสละกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาตลอดจนกำลังทรัพย์สานต่องานพระอาจารย์หลวงพ่อ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเกิดสันติสุขสันติภาพจากสมาธิต่อไปสืบไป ในช่วงท้ายนี้ก็ขอกล่าวต้อนรับนักศึกษารุ่น ห้าสิบสอง นะครับ เข้าสู่หลักสูตรด้วยความอบอุ่นนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย ขอบุญบารมีพระอาจารย์หลวงพ่อ ได้โปรดบันดาลให้คณะทำงานทุกท่านคณะนักศึกษาทุกสาขามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงประกอบกิจการกิจการงานใดก็ขอให้สำเร็จตามความประสงค์นะครับแล้วก็ขอให้มีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมสืบไปขอบคุณและอนุโมทนาสาธุครับ
ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์มงคลล่าหาเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้เมตตากล่าวให้การต้อนรับนักศึกษาหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ห้าสิบสองนะคะทั้งที่อยู่ณ ที่ทำการแห่งนี้นะคะใต้พระอุโบสถวัดธรรมมงคลนะคะแล้วก็ที่สาขาทั่วประเทศนะคะอีกสองร้อยยี่สิบห้าสาขานะคะ